เขมรทำเรื่องที่หลายคนอาจคาดไม่ถึงกันอีกแล้วครับ เพราะนายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีเขมรรีบส่งจดหมายร่วมแสดงความยินดี ประจบสภนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทย หวังฟื้นฟูความสัมพันธ์ อยากคืนดีกับประเทศไทยทำเหมือนกับความขัดแย้งที่ผ่านมาให้ลืมๆมันไปซะ แต่ชาวเน็ตไทยไม่ทน พาทัวร์ไปลงเพจของนายฮุนมาเนตและมีบางคอมเมนต์ฝากข้อความผ่านไปถึงนายกอนุทิน อย่าเกี่ยวข้องกับตระกูลฮุนและยังมีอีกหลายข้อความฝากถึงนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทย ผ่านทางเพจของนายฮุนมาเนต ติดตามรับฟังรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับ และสำหรับคลิปนี้เป็นความเคลื่อนไหว หลังจากที่ประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ลำดับที่ สามสิบสอง นายอนุทินชาญวีรกุล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ช่อง YouTube สารพัดสารพันขอร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับการแถลงครั้งแรกของนายกอนุทิน ภายหลังจากที่ได้รับการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องสำคัญที่คนไทยจำนวนมากให้ความสนใจ คงเป็นด้านความมั่นคง ปัญหาความขัดแย้งชายแดนไทยเขมร นายกอนุทินพูดไว้ชัดเจนว่าจะใช้แนวทางแก้ปัญหาโดยยึดหลักสันติภาพแต่ประเทศไทยจะไม่มีวันเสียดินแดน หรือแผ่นดินของเราแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียว นี่ก็ถือเป็นสัญญาประชาคมที่ประชาชนชาวไทยให้ความสนใจเป็นพิเศษว่าปัญหาความขัดแย้งชายแดนไทยเขมรจะคลี่คลายลงเมื่อไหร่ และวันเดียวกันนี้เองนายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีเขมรทำเรื่องเหลือเชื่อโพสต์เฟซบุ๊กส่งจดหมาย แสดงความยินดีกับนายกอนุทินที่เข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทย เริ่มด้วยการอวยนายกอนุทิน ยกย่องว่ามีความสามารถมีภาวะผู้นำพูดถึงลักษณะภูมิศาสตร์ของทั้งสองประเทศซึ่งมีชายแดนติดกันและยังเป็นชาติสมาชิกอาเซียนควรอยู่ร่วมกันอย่างปลองดองสมานฉันท์อยู่ด้วยกันอย่างสันติ อยากฟื้นฟูความสัมพันธ์ร่วมมือกันพัฒนา ทั้งสองประเทศจะได้เจริญก้าวหน้า ใจความสำคัญของจดหมายเรียบเรียงใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับ พูดง่ายๆแบบภาษาชาวบ้านก็คือส่งจดหมายขอคืนดีกับประเทศไทย เรียกว่าเป็นการทูตแบบพลิกลิ้นหมุนตัวกลับ สามร้อยหกสิบ องศา ใช้การประจบสอพอกลับกรอกปลิ้นปล้อนไม่มีความน่าเชื่อถือทำเหมือนไม่เคยเกิดเหตุการณ์รุนแรงที่ชายแดนไทยเขมรการโพสต์จดหมายร่วมแสดงความยินดีกับนายกคนใหม่ของประเทศไทยอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ปัญหาชายแดนของทั้งสองประเทศยังตึงเครียดทำให้มีคอมเมนต์การแสดงความคิดเห็นจากของชาวเน็ตไทยและเขมร ในขณะที่ทำคลิปมีมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คอมเมนต์ ความคิดเห็นของคนไทยจำนวนมาก เป็นไปในทิศทางคล้ายกันไม่พอใจกับการกระทำของพ่อลูกตระกูลฮุนเรียกร้องให้แสดงความรับผิดชอบเพราะเขมรเป็นฝ่ายเริ่มต้นบุกรุกใช้อาวุธกับประเทศไทยก่อนเกิดความเสียหายร้ายแรงหลายพื้นที่ในแหล่งชุมชนซึ่งไม่ใช่เป้าหมายทางทหารอยากให้สร้างกำแพงตลอดชายแดนไทยเขมรปิดด่านชายแดนตัดความช่วยเหลือต่างคนต่างอยู่ไม่ไว้ใจเขมรบางคนเรียกร้องฝากไปถึงนายกอนุทินอย่าไปเกี่ยวข้องกับตระกูลฮุนก็เรียกว่าจดหมายฉบับนี้ของฮุนมาเนตกวักมือเรียกชาวเน็ตไทยให้ทัวร์ไปลงที่เพจหลายคันรถเลยนะครับสำหรับชาวเขมรเข้ามาโต้แย้งคนไทยด้วย fakenews กล่าวหาว่าไทยเป็นผู้ลุกรานอยากเคลมแผ่นดินไทยตามความเชื่อที่ได้รับการปลูกฝังกันมาและยังคงเรียกร้องต้องการสันติภาพครับและก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดการแสดงความคิดเห็นรบกวนทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับสารพัดสารพันยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ เริ่มที่ความคิดเห็นแรกจากชาวเน็ตไทยต่อว่าผู้นำเขมรไว้แบบนี้ครับฮุนมาเนตเกิดมาไม่มีศักดิ์ศรีติดตัวมาบ้างเลยนะ ชาวเขมรตอบกลับคนไทยว่าเราไม่ใช่ชาติที่อยากใช้กำลังทหารถ้าคุณละเมิดเอกราชหรืออธิปไตยของเขมรอย่าคิดว่าจะถอยกลับไปอย่างเงียบๆประชาชนเขมรไม่ใช่คนที่คุณควรกลัวแต่คือคนที่คุณควรให้ความเคารพ ความคิดเห็นถัดไปกล่าวว่าทำร้ายย่ำยีหัวใจคนไทยขนาดนี้ยังจะมาสานสัมพันธ์ไม่มีทางถ้านายกคนใหม่ของไทยสานสัมพันธ์ต่อเขมรคนไทยไม่ยอมแน่ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าถ้าต้องการสันติภาพก้มหัวขอโทษให้พลเรือนไทยผู้บริสุทธิ์ที่ถูกเขมรโจมตีก่อนเมื่อนั้นสร้างกำแพงต่างคนต่างอยู่ คนไทยคอยให้นานาชาติประณามความผิดจากคุณลูกชายเขมรแดงคอมเมนต์ถัดไปเขาบรรยายเหตุการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นไว้แบบนี้ครับเขมรยังส่งคนเข้ามาสร้างความวุ่นวายที่บ้านหนองจานไม่ขาดสาย ยังมีหน้ามาส่งจดหมายประจบประแจงนายกไทยอีกใครจะไปค้ากับเขมรลงมือสร้างกำแพงตลอดแนวชายแดนแล้วเพิ่งเห็นคนหน้าไม่อายยิงปืนใหญ่ใส่โรงพยาบาลไทยโรงเรียนปั๊มน้ำมันบ้านเรือนประชาชนแล้วจะมาประจบสอพลอลวงคนไทยไปทบทวนความผิดมารับผิดชอบชดใช้ให้กับสิ่งที่เขมรทำถ้าไม่มีความรับผิดชอบไม่ต้องเสนอหน้ามา เขมรหักหลังคนที่ช่วยได้ทุกเวลาแล้วใครจะคบกับเขมรครับคอมเมนต์นี้ยาวหน่อยนะครับอาจจะตรงกับความคิดความรู้สึกของคนไทยอีกหลายคนก็เป็นไปได้นะครับคอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าประเทศไทยประชาชนเป็นใหญ่ขอรัฐบาลอนุทินอย่าได้มีความเกี่ยวข้องหรือข้องแวะกับตระกูลฮุนแห่งเขมรเหมือนรัฐบาลก่อนอย่าทำให้ประชาชนคนไทยผิดหวังชาวเน็ตไทยคนต่อไปเขาแนะนำว่าถ้ามีความจริงใจเราต้องสร้างรั้วถาวรตามชายแดนชาวเขมรตอบกลับคนไทยว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มาจากเขมรวัฒนธรรมอารยธรรมดินแดนวัดวาอารามและภาษาต่างๆล้วนมาจากเขมรแม้แต่คนในประเทศไทยก็เป็นคนเขมรเช่นกันดังนั้นคุณก็คือพวกเลียนแบบนั่นเอง นี่แหละครับเคลมกันดื้อๆมึนๆแบบนี้แหละครับคนเขมรแล้วมีชาวเขมรอีกคนตอบกลับคนไทยเพิ่มเติมว่าเขมรต้องการเพียงสันติภาพชาติเขมรต้องการสันติภาพไม่ใช่สงครามแต่ไทยลุกลานเขมรก็จะตอบโต้กลับเช่นนี้เขมรไม่กลัวโจรสยามที่ขโมยดินแดนเขมรไป เขมรมีกำลังพลร่วมสิบเจ็ดล้านคนที่สนับสนุนรัฐบาลสนับสนุนกองทัพและปกป้องดินแดนเขมรเต็มที่ไม่ยอมให้โจรเสียมขโมยดินแดนเขมรต่อไป ต่อไปเป็นคอมเมนต์จากชาวเขมรนะครับเขาบอกว่าหวังว่านายกคนใหม่สามารถพูดคุยและยืนหยัดบนพื้นฐานของกฎหมายทั้งสองฝ่ายยอมรับได้เพื่อนำความสงบสุขมาสู่สองชาติเหมือนก่อนเหตุการณ์ ยี่สิบแปด พฤษภาคมเราไว้ใจนายกรัฐมนตรีในการแก้ปัญหาเหล่านี้เต็มที่ คนไทยเข้าไปตอบคอมเมนต์ชาวเขมรว่า ในวันที่เขมรหันปากกระบอกปืนมายิงใส่ประชาชนไทยคนไทยก็ไม่มีวันให้อภัยจนดินกลบหน้าเขมรอย่าหวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากประเทศไทยอีกต่อไปอยู่กับความล่มสลายของประเทศเถอะอีกคอมเมนต์ตอบกลับชาวเขมรเพิ่มเติมว่า ภาพถ่ายดาวเทียมเป็นหลักฐานชัดว่าเขมรเริ่มก่อนอย่ามาโกหกเขารู้นิสัยเขมรกันทั่วโลกประเทศสแกมเมอร์หลอกคนทั้งโลกไม่พอยังหลอกเขมรด้วยกันอีกและคนไทยอีกคนตอบกลับชาวเขมรเพิ่มเติมว่าตามนั้นถ้ารัฐบาลไหนกล้าให้การสนับสนุนเขมรจะโดนประชาชนไทยลงโทษความคิดเห็นถัดไปเป็นของคนไทยนะครับเขาบอกว่า ตราบใดที่ตระกูลฮุนยังอยู่ในอำนาจคนไทยจะกดดันนายกไม่ให้ฟื้นความสัมพันธ์กับเขมรไม่มีความช่วยเหลือใดๆจากไทยสิ่งที่คนไทยต้องการมากที่สุดคือกำแพงถาวร และการใช้กำลังหากจำเป็นถ้าทำได้ประชาชนชาวไทยจะอนุญาตให้นายอนุทินเป็นนายกต่อไปปิดท้ายด้วยคอมเมนต์จากคนไทยนะครับแสดงความคิดเห็นว่าไม่ต้องมาญาติดีหรอกไม่ได้อยากคบค้าสมาคมด้วยขยะแขยงกับสิ่งที่ทำกับไทยไว้ตัดขาดทุกอย่างปิดตายพรมแดนไม่พูดไม่คบไม่เจรจากับละแวกอีกตลอดไปตัดขาดทุกอย่างครับนี่ก็เป็นเพียงคอมเมนต์บางส่วนที่ขอเน้นไปที่ความคิดเห็นของคนไทยนะครับเชื่อว่าพวกเราคงรู้สึกคล้ายกันต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับพี่น้องที่อยู่ชายแดนไทยเขมรซึ่งเกิดจากทหารเขมรบุกรุกล้ำแดนและเป็นฝ่ายเริ่มใช้อาวุธก่อนมีหลักฐานชัดเจนคือภาพถ่ายผ่านดาวเทียมจดหมายจากนายฮุนมาเนตแสดงความยินดีกับนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทยอย่างรวดเร็วด้วยข้อความประจบประแจงสอพลออยากฟื้นฟูความสัมพันธ์โดยไม่ยี่หละใยดีไม่มีท่าทีจะแสดงความรับผิดชอบอะไรต่อความเสียหายสูญเสียอย่างร้ายแรงตามแนวชายแดนไทยเขมรเหตุการณ์นี้เพิ่งผ่านไปเพียงแค่เดือนเศษปัญหาข้อพิพาทชายแดนยังคงมีความขัดแย้งตึงเครียดการละเมิดกฎหมายสากลละเมิดข้อตกลงการยั่วยุสร้าง fakenews ใส่ร้ายป้ายสีประเทศไทยจากฝั่งเขมรยังคงดำเนินต่อไปเป็นการกระทำที่ย้อนแย้งกับความต้องการของผู้นำเขมรอยากฟื้นฟูความสัมพันธ์กับไทยเหมือนเป็นการเล่นละครปลิ้นปล้อนไม่มีความจริงใจก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ที่พี่น้องชาวไทยจะแสดงความไม่พอใจ จะพาทัวร์ไปลงเพจของนายฮุนมาเนตบางคอมเมนต์เป็นความคิดเห็นผ่านไปถึงนายกอนุทิน จากจดหมายฉบับนี้นั่นเองครับ นี่เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่นำมาฝากกันวันนี้ครับ ท่านมีความคิดเห็นอย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษาต่างประเทศ หากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ และก่อนจะจบคลิปรบกวนฝากกดติดตาม ช่อง YouTube สารพัดสารพัน กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอใหม่ เป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำผลงานต่อไป ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจ มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ ร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ